ผมเคยรับปากท่านผู้ชมเอาไว้ว่าผมจะเอาเรื่อง ZIPMEX เข้ามาพูด นั่นคือบริษัทที่ค้าคริปโตเหมือน Bitkub แล้วก็เผอิญอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่มีเรื่องราวเยอะมาก ก็เลยจำเป็นต้องเลื่อนไปเป็นอาทิตย์หน้า แต่ว่าผมมีอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวข้องกับบริษัท ZIPMEX นี้ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเอาไว้ ลูกคนใหญ่คนโตที่อยู่ในบริษัทนี้ ก็มีคนใหญ่คนโตอยู่ 3 คน คนแรกก็คือเอกลาภยิ้มวิไลเป็นลูกชายของนายชัยยายิ้มวิไลมีหน้าที่ทางการเมืองเป็นกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีดร.วิษณุเครืองาม เป็นที่ปรึกษาทรงคุณวุฒิเยอะแยะไปหมดเลย เป็นอดีตโฆษกของรัฐบาลชุดสุรยุทธ์สังกัดวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาด้านการจัดการมหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุม คุณเอกลาภยิ้มวิไลลูกชายของคุณชัยยายิ้มวิไลซึ่งมีความสนิทสนมกับ วิษณุเครืองามและอยู่ในแวดวงทางผู้บริหารและการเมืองรัฐบาล ถือหุ้นในซิปเม็กซ์ 232,220 หุ้น อีก2คนต่อมาผู้หญิงชื่อพราวลิ่มพัวพันธ์ลิ่มพงพันธ์แล้วก็ผู้ชายชื่อภาคลิ่มพงพันธ์เป็นพี่น้องกันพราวถือหุ้นอยู่ 162,811 หุ้น ส่วนภาคลิ่มพงพันธ์ถือหุ้นอยู่ 85,470 หุ้น รวมแล้วเบ็ดเสร็จทั้งสองคนเนี่ยมีอยู่ 240,000 หุ้น ซึ่งมากกว่าเอกลาภแต่ข้อมูลระบุมาว่าสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ซึ่งเป็นบิดานั้นพยายามอธิบายคนอื่นฟังว่าไม่ได้ซื้อหุ้นเขาแจกหุ้นให้ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะฟังไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าถ้าแจกหุ้นให้ทำไมต้องสองคนรวมกันแล้วยังมากกว่านายเอกภาพยิ้มวิไลส่วนลูกชายของวิษณุเครืองามนั้นไม่ได้ถือหุ้นอยู่นั้นตำแหน่งเป็นแค่ที่ปรึกษาทำไมผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดท่านผู้ชมครับ ที่ผมต้องเอาเรื่องนี้มาพูดก็เพราะว่าผมต้องการที่จะเอาเรื่องราวของบริษัทซิปเม็กซ์แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งอยู่เบื้องหลังของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นเอกลาภไม่ว่าจะเป็น ยิ้มวิไลหรือไม่ว่าจะเป็นพราวลิ่มพงพันธ์หรือว่าเป็นชื่อภาคลิ่มพงพันธ์เป็นลูกชายของอดีตปลัดกระทรวงการคลังสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์อดีตประธานตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นมีตำแหน่งเป็นสวอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ส่วนอีกคนชื่อวิทย์เครืองามนั้นเป็นลูกชายของ คุณวิษณุเครืองามซึ่งมีตำแหน่งในบริษัทซิปเม็กซ์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาคุณสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ซึ่งเป็นพ่อของพราวและภาคเป็นตัวอย่างที่ดีที่ผมจะไม่ต้องมาพูดในวันนี้ความจริงแล้วผมก็รู้จักคุณสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ดีที่มาที่ไปคุณสถิตย์เป็นยังไงเนี่ยผมรู้ดีหมดทุกอย่างผมไม่พูดกันแล้วกันเอาอะไรที่มันเป็นชัดๆชัดเจนเลยนะฮะตอนที่คุณสถิตย์รับตำแหน่งเป็นสวแต่งตั้งโดยคสช.นั้นคุณสถิตย์แจ้งบัญชีทรัพย์สิน ให้กับปปช.ว่าคุณสถิตมีทรัพย์สินอยู่249 ล้าน 828,577 บาท 43 สตางค์จำอันนี้นะฮะ จำไว้ดีๆ249 ล้าน และไม่มีหนี้สินเอาละท่านผู้ชมตามผมมากันยายน 2564 ศาลฎีกาสั่งชดใช้เงินจำนวน 66,000 ล้านบาทในคดีสุธรรมมลีลาแก้สัมปทานเอื้อบริษัท AIS 2544 นายสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์เป็นหนึ่งใน7คณะกรรมการองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยที่เข้าประชุมในคดีแก้ไขสัมปทานครั้งที่ 6 เพื่อลดอัตราส่วนแบ่งรายได้จากการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบใช้บัตรจ่ายเงินล่วงหน้า Prepaid ให้บริษัท Advanced Info Service โดยมิชอบนั่นคือปรับลดอัตราค่าเชื่อมโยงโครงข่ายสำหรับการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบบัตรจ่ายเงินล่วงหน้าพร้อมให้กับ TAC จากอัตรา 200 บาทต่อหมายเลขต่อเดือนเป็นอัตรา 18% ของราคาหมายเลขบัตรศาลฎีกาได้วินิจฉัยว่าบอร์ดขององค์การโทรศัพท์ในตอนนั้นจะต้องมีส่วนรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเสียหายทั้งหมด 66,000 กว่าล้านบาทคดีนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติปปช.ลงมติชี้มูลความผิดตั้งแต่เดือนธันวาคม 2557 แล้วส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดฟ้องร้องดำเนินคดีตามขั้นตอนทางกฎหมายก็สู้คดีมาจนกระทั่งถึงปี 2564 ถึงขั้นศาลฎีกาก็ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์คือให้ลงโทษจำคุกนายสุธรรมมลีลาอดีตผู้อำนวยการการโทรศัพท์ 6 เดือน แล้วให้ชดใช้เงินจำนวน 46,855 ล้านพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปีนอกจากนั้นแล้วท่านผู้ชมครับคำวินิจฉัยศาลฎีกาพบว่ามีระบุให้กรรมการทสท.อีก 7 คนที่เข้าร่วมประชุมต้องร่วมรับผิดชอบในความเสียหายที่องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยต้องสูญเสียรายได้กรณีดังกล่าวเป็นจำนวน 66,000 ล้านรายชื่อบอร์ดในตอนนั้น 7 รายนั้นเป็นสมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2544 ก็เลยไม่ต้องประหลาดใจกรรมการชุดนี้ทำไมเอื้อประโยชน์ให้ AIS เพราะตอนนั้น AIS เป็นธุรกิจของตระกูลชินวัตรกรรมการทั้งหมดมี 6-7 คนมีประธานกรรมการเสียชีวิตไปแล้วคือคุณสุภชัยพิสิทธิ์วานิชสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังเป็นกรรมการด้วยกันยายน 2564 เมื่อปีที่แล้วหลังศาลฎีกาพิพากษาเมื่อปปช.บอกว่าจะทำหนังสือแจ้งผลคำพิพากษาไปให้กระทรวงการคลังในฐานะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติชื่อใหม่บริษัทของ TOT หรือในอดีตคือทสท.หลังจากที่ควบรวมกิจการกับบริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดส่งไปให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติพิจารณาดำเนินการเรื่องนี้ว่าใครจะต้องมีส่วนรับผิดชอบความเสียหายบ้างและแบ่งสัดส่วนวงเงินคนละเท่าไหร่ ท่าน <coughs> ผู้ชมเชื่อหรือเปล่าทุกวันนี้เรื่องราวนี้มันเงียบหายไปกับสายลมกลิ่นของมันตอนนั้นเนี่ยหายไปละกลิ่นตดที่ออกมาในเรื่องนี้หายเงียบไปเลยไม่มีใครพูดถึงอีกเลยแม้แต่นิดเดียวทั้งที่ศาลฎีกาพิพากษาแล้วว่าบอร์ดของ ทสท.องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยจะต้องรับผิดชอบต่อค่าเสียหายนี้เงียบสนิทจะเป็นยังไงก็ตามผมไม่รู้แต่รู้ว่าคุณสถิตวิ่งล็อบบี้ผู้มีอำนาจสุดฤทธิ์สุดเดชจะถือว่าเป็นโชคยังไงก็ตามขณะที่ปปช.ลงมติชี้มูลเป็นจังหวัดที่คสช.เข้ามายึดอำนาจและสถิตได้รับแต่งตั้งเป็นสนช.และสวตามลำดับนี่ก็เลยทำให้จริงหรือเปล่าว่าทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยล่องลอยไปตามสายลมผมก็ต้องถามต่อไปยังท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา3ป.ว่าพวกท่านรู้เรื่องนี้ไหมหรือมีอะไรหล่นใส่เท้าทับท่านที่เหยียบไว้สนิทเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าถ้าคุณสถิตแจ้งทรัพย์สินตัวเองกับปปช.ว่ามีอยู่249,828,577 นี่คือฐานทรัพย์สินที่ถูกยืนยันโดยคุณสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์กับปปช.เมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษานี้สามารถดำเนินการได้อย่างน้อยที่สุดก็ยึดทรัพย์ก้อนนี้ไปก่อนเพราะนี่คือหลักฐานที่แจ้งเอาไว้กับปปช.แล้วสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ก็คงจะโกหกไม่ได้เพราะว่าโกหกคือการให้การเท็จละจะเป็นจำนวนเงินสดจะเป็นหุ้นจะเป็นที่ดินยังไงในเมื่อศาลฎีกาพิพากษาว่าสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์ต้องมีส่วนร่วมในการชดใช้ค่าเสียหายนี้ทำไมมันเงียบไปล่ะไม่ควรจะเงียบท่านผู้ชมแล้วคนที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาเมื่อปีที่แล้วว่าต้องร่วมกันชดใช้เงินรวม 60,000 กว่าล้านตัวเองจะนิ่งเฉยก็ไม่ได้รัฐบาลก็ต้อง take action อัยการซึ่งเป็นโจทก์ของแผ่นดินก็ต้องเริ่มอายัดทรัพย์แล้วสิบังคับคดีได้หรือว่าบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติซึ่งเป็นบริษัทใหม่ของการรวมตัวของทสท.กับกสท.ยังไม่ตัดสินใจคุณชัยวุฒิทำไมไม่ตัดสินใจสักทีว่าศาลคำพิพากษาศาลฎีกาพิพากษามาอย่างเงี้ยกรรมการ7คน1คนเสียชีวิตไปแล้วอีก6คนนี่ต้องรับผิดชอบไปแล้วแต่ว่าไม่มีการทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับ7คนก็มีใครมีสุภชัยซึ่งเสียชีวิตไปแล้วพลเอกชูชาติพรหมประสิทธิ์รองประธานกรรมการสรรเสริญวงศ์ชอุ่มกรรมการวันชัยสุนทร สารทูลทัศน์เป็นกรรมการพลตำรวจเอกบุญยฤทธิ์รัตนพรกรรมการสถิตย์ ลิ่มพงศ์พันธุ์เป็นกรรมการตุลสุรินทร์ตุลวัฒนจิตเป็นกรรมการนี่คือบิดาของ นางสาวพราวและนายภาคลิ่มพงษ์พันธ์สองผู้ถือหุ้นในซิปเม็กซ์ที่กำลังมีเรื่องมีราวอยู่ในขณะนี้เรื่องนี้ผมจะพูดต่อในอาทิตย์หน้าเบื้องหน้าเบื้องหลังมีอะไรแต่วันนี้เอาเฉพาะเปิดตัวพ่อของผู้ถือหุ้นในซิปเม็กซ์ซึ่งใหญ่ชิบหายเลยเป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลังและอดีตเป็นประธานตลาดหลักทรัพย์ท่านผู้ชมถามว่ามี connection ดีไหมกับวงการเงินวงการธนาคารและก็วงการตลาดทุนมี 100% ไม่งั้นจะเป็นประธานกรรมการตลาดทรัพย์ได้ยังไงท่านผู้ชมเข้าใจที่ผมพูดยังว่านี่ขนาดศาลฎีกาพิพากษาแล้วแม่งยังอยู่เฉยกันเลยแล้วคุณสถิตแจ้งกับปปช.แล้วว่ามีทรัพย์สินอยู่เท่านี้แต่ก็ไม่ไปยึดเขาจัดการโอเส้นมันใหญ่จริงๆคุณสถิตต้องให้การให้สัมภาษณ์หน่อยสิว่าที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาอย่างเงี้ยแล้วคุณแจ้งปปช.ไปคุณมีทรัพย์สินอย่างเงี้ย200 กว่าล้านคุณคิดว่าคุณจะ ชดใช้หนี้แผ่นดินได้ยังไงนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับแผ่นดินนะคุณสถิตคุณยาวนิสัยส่วนตัวของคุณมาจริงๆแล้วผมเป็นคุณผมลาออกไปแล้วจากตำแหน่งสวผมอายผมโคตรอายเลยท่านสวทั้งหลายที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้ท่านฟังรายการผมท่านเอาไปคิดนิดนึงแสดงว่าคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยไม่มีน้ำยาเลยหรือยังไงท่านผู้ชมเห็นหรือยังท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าซิปเม็กซ์แม่งใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะฉีกออกมาทีละคนทีละคนทีละคนวันนี้เอาแค่น้ำจิ้มก่อนละกัน